สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าต้องไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเรามีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และโฉมนี้นะคะ ยังมี warranty ศูนย์นะคะ เหลืออยู่นะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แต่แอบกระซิบก่อนนะคะว่าราคาดีมากๆนะคะ ราคาหายไปแล้วกว่า ห้าแสน บาทเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจูนจะพาไปชมพรีวิวภายนอกภายในกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ Leader V นะคะ มาในปี สองพันยี่สิบสาม และคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะ อย่างที่จูนแจ้งค่ะ ราคาหายไปแล้วเกือบ ห้าแสน บาทนะคะ จากป้ายแดง ราคาป้ายแดงนะคะ ออกใหม่นะคะ มือหนึ่งคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะพิเศษมากค่ะ ราคานะคะไม่ถึง หนึ่งล้านแล้วนะคะ เพราะวันนี้เราจะขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังมี warranty ศูนย์นะคะยังอยู่นะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ และยังมาพร้อมออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ บี เอส เอ็ม จุดเตือนจุดอับสายตานะคะ และพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับระบบช่วยการขับขี่ Cruise Control ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยชมคันนี้นะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจูนพามาชมพามารีวิวกันเลยค่ะ เริ่มในส่วนจากกระจังด้านหน้ากันก่อนนะคะโฉมนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ กระจังหน้าก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย และรุ่นนี้นะคะ Leader นะคะ ยังมีนี่เลยค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือกล้องรอบคันนะคะ คันนี้มีมาให้เรียบร้อยจากศูนย์เลยนะคะ และอย่างที่จูนแจ้งนะคะสำหรับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่ขายดีอันดับหนึ่งก็คือเจ้าแบรนด์ Toyota Fortuner คันนี้เลย และคันนี้นะคะยังได้เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ใครที่ออก Fortuner เนี่ย หาสีขาวอยู่ต้องคันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับไฟหน้าคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังได้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ และล้อแม็กนะคะยังได้ลายเดียวกับ Legender เลยนะคะ มากันด้วยนะคะขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้ดูกันบ้างนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะคะ และด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ และยังได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือกล้องรอบคัน และยังได้ บี เอส เอ็ม จุดเตือนจุดอับสายตามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานจบที่คันนี้แน่นอนนะคะสำหรับรถ เอส ยู วี ยกสูงนะคะพลาดไม่ได้นะคะ กับบันไดที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีให้ทั้งหมด สี่ บานนะคะ และคันนี้นะคะยังใส่นี่เลยค่ะ กันรอยโครเมียมนะคะ มาให้ทั้ง สี่ บานแล้วนั่นเองค่ะ ได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อแล้วนะคะ และสำหรับด้านท้ายคันนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอนค่ะสำหรับ Fortuner นะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้อย่างดีนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ ก็ดีไซน์เก๋นะคะ และรุ่นนี้นะคะยังได้นี่เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ เปิดปิดแบบไฟฟ้าที่ติดตั้งมาจากโรงงานจุนบอกเลยว่าราคาไม่ถึง หนึ่งล้านนะคะ ก็สามารถจับจองกันได้เลยค่ะ เริ่มมาจากคันด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยค่ะน็อตนะคะไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ คันนี้นะคะมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรถบ้านมือเดียวนะคะ มีวัดดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ และในส่วนของนะคะภายในห้องผู้โดยสารนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทุกตัวนะคะ สภาพยังใหม่มากๆนะคะ เบาะทุกตัวยังแน่นยังตึงเลยนะคะ และนะคะรุ่นนี้นะคะยังได้เบาะปรับคู่หน้านะคะ แบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะ และนะคะออปชันด้านในจูนบอกเลยนะคะ ว่าครบจบที่คันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับภายในคันนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆ น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องคันนี้นะคะ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ และยังได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ คันนี้นะคะ สะอาดมากค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ สะอาดตามากๆเลยนะคะ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานมากค่ะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ จูนบอกเลยว่าคันนี้นะคะออปชันนะคะค่อนข้างครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ และรุ่นนี้นะคะที่พลาดไม่ได้นี่เลยค่ะ ยังมีนะคะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือกล้องรอบคันมีมาให้ครบแล้วนะคะ สามารถนะคะสะท้อนหน้าจอมาให้แบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของแอร์นะคะ จะได้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ แอร์เย็นสบายหายห่วงค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถึง หก สปีดเลยนะคะ และนะคะเบรกมือนะคะ จะเป็นเบรกมือแบบ manual ค่ะ และคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยค่ะ และสำหรับพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะคะ และด้านขวามือนะคะ ยังมีระบบช่วยในการขับขี่ Cruise Control นะคะ และได้แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ จะได้กระจกนะคะ ออโต้ทั้งหมด สี่ บานแล้วนั่นเองค่ะ และรถคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ คู่มือนะคะ การใช้งานรถนะคะ เล่มหนาๆแบบนี้เลยนะคะ และนี่นะคะจะเป็นคู่มือการใช้งานรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานระบบนำทางนะคะ คู่มือการใช้งานรถฉบับเต็มนะคะ คันนี้นะคะ จูนจะเอาไว้ให้ที่หน้ารถนะคะ และสำหรับ Toyota นะคะ เขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าสามารถออกไปนะคะเอ่อเช็คนะคะ ตามระยะนะคะที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ และสำหรับในห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จูนบอกเลยนะคะ ว่าสภาพใหม่มากๆค่ะ กลิ่นใหม่เนี่ยยังอยู่เลยนะคะ เบาะในห้องผู้โดยสารเนี่ยแถวสองนะคะ หรือแถวที่สามน่ะก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆค่ะนะคะ สภาพพร้อมใช้งานแบบนี้เลย คันนี้จูนบอกเลยว่ากลิ่นใหม่เนี่ยยังอยู่เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ และราคานะคะ ลงจากป้ายแดงไปแล้วเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ เข้าด้านในนะคะ ก็ง่ายแบบนี้เลย นี่สามารถนะคะยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะบ้านใดนะคะที่มีเด็กเล็กนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่านะคะเขาจะมีตัวติดตั้งคาร์ซีทมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แอร์ห้องผู้โดยสารจูนบอกเลยว่านะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ทั้งหมดแล้วแบบนี้เลยค่ะ ฝ้าเพดานนะคะ ก็ใสสะอาดให้แบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาหายไปแล้วนะคะ เกือบ ห้าแสน บาทนะคะ เพราะวันนี้นะคะ จูนขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะคะที่เครดิตดีคันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทเลยก็ว่าได้นะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สำหรับห้องเครื่องด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าใสสะอาดค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ เครื่องนะคะอึดถึกทนนะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ น่าใช้มากๆนะคะ เป็นแบรนด์หลักนะคะ คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ ต้องรีบต้องไวนะคะ คันนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ ให้ดูเลยนี่เป็นไงคะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่หาอยู่กับราคาพิเศษนะคะ วันนี้นะคะ เราขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะร้านเราฟรีแวตฟรีค่าโอนให้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีคันนี้นะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดเลย และนะคะร้านเรานะคะไลออนคาร์นะคะ ยืนหนึ่งนะคะ เรื่องของแถมนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์เราไม่เก็บนะคะ วันออกรถนะคะ เราจะมีน้ำมันเต็มถังนะคะกล้องบันทึกเหตุการณ์ให้หนึ่งตัวนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ และซื้อรถกับร้านเรานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะที่ร้านเรานะคะ จะรับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้นะคะ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรกันไปเลยนะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าที่ร้านเรานะคะ มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะ พอผลไฟแนนซ์ออกมาแล้วยังไม่สะดวกมารับรถอีกนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อรถกับเราบอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรีนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ search ใน Google แบบว่า Lion Car รถมือสองเป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะส่งมอบรถนะคะ จูนจะล้างสปานะคะ ขัดเคลือบสีให้ใหม่ ลูกค้าได้รับรถไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยนะคะ คุณภาพดีแน่นอนนะคะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมนะคะ รถสวยนะคะ รถดีๆอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าต้องไม่ควรพลาดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ